สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะพี่ๆวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ พาคุณนายโดสีสีสมรของเรานะคะ น้องแป๋วแหววแล้วก็คุณนายนะโมนะคะ มาเล่นที่บ้านค่ะพี่ๆน้องนางก็เอ้ยสุขกายสบายใจเลยนะคะ แม่ก็มานะก็มานะคะ <laughs> นะคะพี่ๆก็ ก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่ได้เจอกันได้อยู่ร่วมกันนะคะ คุณนายโดอย่าชกลูกนะจ๊ะ <laughs> เอ่อทำไมไม่ได้พาคุณตามาด้วย พอดีคุณตายังไม่หายปวดขานะคะ แต่ถ้าถามว่าอาการปวดขาหายบวมขึ้นหรือยังบวมลดน้อยลงไหมบวมลดน้อยลงนะคะ แต่ว่ายังไม่อยากพาคุณตาเดินกลัวจะเป็นอีกนะคะ กลัวจะบวมอีกนะคะ คุณหมอก็แนะนำว่าให้ให้อยู่กับที่ก่อนเนาะนะคะ ก็เลยไม่ได้พาคุณตามาวันนี้นะคะ ก็เลยพาแต่สองสาวนะคะ มาเดินเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้ อากาศสดชื่นค่ะ พี่ๆเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกนะคะ นี่ก็ให้เขาได้มาคุ้นชินค่ะ อันนี้ได้มาเดินเล่นนะคะ มาเดินเล่น เดี๋ยวให้คุณนายโดะก็จะ <laughs> กินตลอดนะคะ เชือกนี้คุณนายโดะนะคะ พี่ๆ เชือกนี้น้าโมนะคะน้าโมนะคะ มารวมกันสามสาวเลย สามสาวเกอรี่แก๊ง <laughs> อ่า ตาแป๋วนี่เห็นน้ากับแม่มานี่ร้องใหญ่เลยนะคะ วนเวียนอยากจะมาหาแม่มาหาน้านะคะ พี่ๆ คุณนายโดสีก็เขาเขากินตลอดเวลานะคะ แล้วก็พุงก็ก็ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ก็ อวบอ้วนขึ้นนะคะอวบอ้วนขึ้นเนาะแล้วน้องนิกทำไมแม่กับน้ามาทำไมไม่ได้พาไปอยู่ในบ้านด้วยกันนะคะ ทำไมถึงให้เขาอยู่ข้างนอกบ้านตรงนี้นะคะ อันนี้น้องนิกต้องแจ้งพี่ๆเลยนะคะ ว่าพ่อแสนสุขเนี่ยเขาเขา เขาไม่ค่อยชอบน้าโมกับแม่โดะนะคะ แต่ก็ไม่ถือกับว่าเกลียดแบบว่า อย่ามายุ่งอะไรอย่างนี้นะ <laughs> แต่ว่าเขาเขาช่วงเขาตกมันด้วยนะคะ เนี่ยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวน้องนิกซูมให้ดูนะคะพ่อแสนสุขก็ตกมันพี่ๆดูน้ำมันสิคะ ไหลอาบแก้มอาบคางทุกวันนะคะ ตอนนี้อารมณ์อารมณ์ไม่ดีด้วยนะคะ วันนี้อารมณ์ไม่ดีก็ก็เราเอาแบบเอาความปลอดภัยมาก่อนเนาะพี่ๆค่ะไม่อยากให้เขาเกลียดกันนะคะอ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ๆดูอ่า บรรยากาศนะคะ ก็ ก็ดีอะค่ะ พี่ๆนะคะ ให้เด็กๆได้เล่นด้วยกัน เดือนละสองครั้งสามครั้งก็ยังดีนะคะ ได้มาเล่นด้วยกันได้มาเจอกันคุณนายโดะก็จะได้เอ่อรักลูกรักหลานด้วยเนาะเผื่อบางที เอ่อปีหน้าเนาะหนูน้อยคลอดออกมานะคะ นางจะได้ <laughs> รักเบบีหน่อยนะคะ พี่ๆเพราะว่าอย่างที่ทุกท่านทราบกันนะคะ นางไม่ค่อย enjoy กับช้างเด็กนะคะ คุณนายโดะนะคะ อืม ก็ หลายๆท่านก็ให้กำลังใจนะคะคุณนายโดพี่ๆก็ ทายกันมาเนาะลูกสาวหรือลูกชายนะคะ หญิงก็ได้ชายก็ดีนะคะขอให้น้องแข็งแรงนะคะพี่ๆนะคะอยากให้ตาแป๋วได้น้องสาวหรือน้องชายก็มาลุ้นกันในปีหน้านะคะเจอกันแน่นอนค่ะพี่ๆแต่เดือนไหนอันนี้ยังไม่ทราบนะคะ ก็ต้องดูดูดูเขาด้วยเนาะพี่ๆค่ะ เนี่ยค่ะอุ๋งอุ๋งอยู่เลยค่ะพี่ๆเห็นไหมคะเนี่ยค่ะมัน หนักไว้เลยอะค่ะอืมเขาเขาจะ คือจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ไปไหนล่ะลูก หาแม่ ส่วนคุณนายนะโมนะคะคุณนายนะโมอ่ะน้องนี้ แล้วนะโมเนี่ยไม่ใช่ช้างท้องเนี่ยเราจะแตกต่างกันตรงไหนนะคะพี่ๆดูค่ะหุ่นนะโมที่ไม่ได้ท้องกับหุ่นคุณนายโดสีนะคะที่ท้อง จะต่างกันเลยนะคะพี่ๆจะต่างกันเลยนะคะอืม ก็จะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยจะจะจะแบบ คือ น้องนี้ก็อธิบายไม่ถูกนะคะแต่ว่าเราเรา เราเราเราดูเราก็ดูออกนะคะช้างเชือกไหนที่ท้องอยู่นะคะช้างเชือกไหนที่อ้วนนะช้างอ้วนกับช้างท้องจะต่างกันนะคะพี่ๆแต่บางเชือกก็จะดูไม่ออกนะคะแต่ว่า ถ้าเทียบกันนะคะน้าโม กับคุณนายโดจะดูชัดเจนเลยนะคะอืมแต่แต่เชือกอื่นอาจจะแบบ เฮ้ยเขาอ้วนอยู่แล้วเขาดูยากอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคุณนายโดเขาก็ ผอมเพรียวมาเนาะจากที่เราเคยเห็นเขานะคะนี่เขาก็ เปลี่ยนไปเยอะช่วงหน้าอกช่วงอะไรอารมณ์ทุกอย่างนะคะ อืม น้องนางก็อยากนอนเล่นกับแม่เขาด้วยนั่นตาอ้วนดินเย็นด้วยไงตรงเนี้ยเมื่อคืนฝนตกนะคะดินก็จะเย็นๆหน่อย แต่ก็ไม่ถือกับว่าเละนะคะ ก็อยากจะเล่น น้องนาง น้องนางตัวจริงเอ่อผิวก็เหมือนแม่นะคะดำเหมือนแม่แต่ว่าน้องเล่นดินค่ะก็เลย เอ่อเป็นสาวผิวเผือกนะคะ นะ โยนดินเล่นด้วยกันแล้วค่ะ น้องนางรักแม่เหรอวันนี้ โอ้ยเขารักแม่อะสาวอ้วน <laughs> ภาพนี้หาดูยากนะคะเดี๋ยวน้องนี้ไปถ่ายข้างหน้าดีกว่าค่ะ ภาพนี้จะหาดูยากนะคะพี่ๆ <laughs> อ่ะ โอ้ แม่ลูกเล่นด้วยกันเนี่ยหาดูยากนะคะพี่ๆน่ะอะไรจ้านะโม จ้า นะคะ <laughs> สามสาวแสนซน คุณนายโดลูกได้นั่นลูกได้นั่น ลูกได้นั่นหูบอลูกได้นี่หูบอ น่ะยกขาแล้ว <laughs> ลูกกับลูกตัวเนาะ <laughs> เฮ้ยจังแม่นเนาะเจ้านี่เนาะ <laughs> จะจะสไตล์เขานะคะพี่ๆเขาจะไม่ค่อย เขาไม่ค่อย enjoy กับช้างเด็กนะคะ แล้วก็แต่ถ้าช้างตัวใหญ่รุ่นเขาอย่างเงี้ยปกตินะคะเขาไม่ได้เกลียดนะคะแต่ว่าแต่ถ้าเป็นช้างเด็กนี่เขาจะ เออเขาจะแบบเนาะ <laughs> ไม่ค่อยไม่ค่อยรักเท่าไหร่นะคะอ่า คุณนายโดสีนะคะวัยยี่สิบสองปีนะคะคุณนายโดนี่นางยี่สิบสองปีนะคะ ไปไสละจ๊ะ หาของกินตี <laughs> หาของกินวะจ้า ดูค่ะถ้ามองมองมุมนี้ก็จะเห็นท้องแบบ คือดูได้ชัดเลยนะคะเนี่ยค่ะพี่ๆนี่ หน้าอกก็ก็ก็แบบ เป็นอุ่งๆไว้เลยอะค่ะพี่ๆก้อนๆอุ่งๆไว้เลยเนาะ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 ฝั่งนี้เขาจะเสียวๆหน่อยเพราะว่าตาทางนี้เขามองไม่เห็นนะคะถ้าตาทางนี้เขามองเห็นก็จะมาเล่นด้วย อืม อะไรน้องนางลูก เล่นกับแม่เออรักๆกันหน่อย เอ้ยเนาะ อะไรลูก นะ จุ๊บลูกเด้อคุณนายโดเออจุ๊บลูกจุ๊บลูกรักลูกนะเอ้า โอ้ยเจอแม่แล้วอ่อนหวานเลย ย่อคุยกับแม่เลย เล่นกับแม่เลย <laughs> อ่ะก็ อุ๊ย น้องนางเก็บเสียงด้วยลูก <laughs> เก็บเสียงหน่อยนะ <laughs> เป็นสาวแล้วตดทำไมดังเลยเนี่ย อืม <laughs> เอาจุ๊บจุ๊บกันโอเคจุ๊บจุ๊บกันนะ อ้าว รักรักกันซะหน่อยเอออ่ะรักรักเขาอยากรักรักก็ให้เขารักดูหน่อยตาอ้วน ให้เขารักรักกันดูหน่อยนะ อ่ะรักรักกันหน่อยนะ รักรักหนูนะ น้าโมได้นี่เลี้ยงหนูมานี่รู้หรือเปล่า <laughs> ก็ถ้าเรื่องความสนิทก็จะสนิทกับน้าซะมากกว่านะคะ จะแบบสนิทกับน้าซะมากกว่าจะไม่ค่อย ไม่ค่อยสนิทกับแม่นะคะเพราะว่าอาจจะด้วย หนูคิดว่าเขาน่าจะรู้ว่าน้าโมเลี้ยงเขามานะคะกินนมน้าโมมาตั้งแต่เด็กเนาะแต่กับแม่ก็ถามว่าแม่ก็เลี้ยงไหมแม่ก็เลี้ยงนะคะแต่ มัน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 ก็อาจจะมีบางมุมที่แม่ให้ได้ น้าให้ไม่ได้น้าให้ได้แต่แม่ให้ไม่ได้อย่างนี้นะคะพี่ๆเนาะอ่าก็จะจะจะประมาณนี้นะคะ นางก็จะรักน้าอยู่กับน้าอย่างนี้แหละค่ะพี่ๆ ถ้าให้เลือกวิ่งไปนะคะจะไปหาแม่หรือไปหาน้าน้องนี่เคยเคยเคยทำแล้วนะคะเขาไปหาน้านะคะพี่ๆเขาไม่ไปหาแม่เขานะคะ อาจจะด้วยความสนิทชิดเชื้อที่มีแต่น้าดูแลมาด้วยเนาะ <laughs> ก็เลย เขาก็ไม่ลืมกันนะคะไม่ลืมกัน แต่คุณนายโดก็นางก็รักลูกนางก็เลี้ยงลูกนะคะแต่อาจจะมีบางมุมที่นางอาจจะแบบเส้นกระตุกนิดหน่อยนะคะพี่ๆก็อาจจะมีแบบยกแข้งยกขาหน่อยเนาะนะคะ ก็ลูกที่สองตัวน้อยที่อยู่ในท้องก็ขอให้นางรักแล้วก็เอ็นดูลูกๆนะคะพี่ๆให้รักลูกมากๆรักลูกเยอะๆนะคะอืมให้ลูกกินนมจะได้แข็งแรงนะคะ จ้า ยกงวงทักทายพี่ๆนะคะ คุณนายโดสี เดี๋ยวน้องนางมาอยู่ใกล้ใกล้แม่นาน เดี๋ยวพ่อก็จะงอนอีกนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวพ่อแสนสุขก็จะรู้สึกว่าเอา แล้วใครจะมาเอาลูกผมไปอีกนะคะเดี๋ยวนี้ก็เอา พาน้องนางไปหา พ่อแสนแล้วกันค่ะ เดี๋ยวจะได้เก็บอึเด็กๆด้วยนะคะ พอดีเขาเพิ่งอึตอนเราถ่ายคลิปนะคะ พี่ๆ โอเค โอเคค่ะ อ่ะ ปะ อันนี้นะคะ ก็ที่ไม่ได้ให้คุณนายโดกับน้าโมเนี่ยเขามาอยู่ มามาผูกบริเวณบ้านเนี่ยก็ เป็นเพราะว่าพ่อแสนเนี่ยเขาดูค่ะพี่ๆ <laughs> นะคะเขาก็พร้อม พร้อมชนเหมือนกันนะคะอ่าพร้อมพร้อมรบนะคะ พร้อมรบพร้อมสู้นะคะ พี่ๆ เนี่ยค่ะ เนาะก็เลย ให้อยู่ห่างกันไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมามันไม่คุ้มกันเลยนะคะ พี่ๆมันไม่คุ้มกันเลย เราเลี้ยงเขาด้วยครอบครัวด้วยกัน ก็ไม่อยากให้เขาเกลียดกันไม่อยากให้เขาทำร้ายกันนะคะ พี่ๆเรารู้ว่าพ่อแสนตกมันอยู่ เราเอ่อ หยุด ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ทางลบขึ้นได้เราก็ควรจะหยุดนะคะ ไม่ให้เขามาใกล้กัน ไว้พ่อแสนหายตกมันก็อยู่ด้วยกันได้ปกตินะคะ พี่ๆแต่เราก็ต้องระวังเนาะ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ พี่ๆเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พี่ๆขาฝากส่งกำลังใจให้ตาแป๋วแหววกับพ่อแสนสุขด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายครับ